สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆมา เก็บผักในสวนค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ตอนนี้คือสวนรกมากๆ เพราะว่า เอ่อตั้งแต่ลูกกับสามีปิดเทอมคือขวัญแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยค่ะ จะต้องออกพาลูกกับสามีตะลอนตะลอนตะลอนออกไปข้างนอกกันเนาะ ก็ ก็ให้เพื่อนๆมาชมสวนรกๆของขวัญละกัน <laughs> นะคะ นี่ เดี๋ยวขวัญจะมาเก็บ สลัดค่ะ เดี๋ยวขวัญจะมาเก็บสลัดผักนิดหน่อยนะคะ เอาไปกินกับ หอย แล้วก็มีโหระพาค่ะ อันเนี้ยขึ้นมาเยอะมากเลย มันขึ้นของมันเองนะ เอ่อ อะไรนะ ฟักทองค่ะเพื่อนๆ นี่ผักชีขวัญปลูกรถใหม่ เอาเมล็ดผักมันมาปลูกกำลังขึ้นสวยเลยค่ะ แต่ก็จะถอนผักชีนิดนึง เอาไปกิน แล้วก็ไปตำน้ำจิ้มด้วย ไอ้ไหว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  ดึงไม่ออก อยากได้รากมันด้วยอะ ดึงไม่ออกเลยค่ะ โอ้ย แหม ทำนึกว่ารากจะใหญ่มาก เพื่อนๆดู ดึงซะหมดแรงเลย นี่ เดี๋ยวเอา สามสี่ต้นเนาะ โอ้ อันนี้ใหญ่อยู่ค่ะ ทุกคนดู สวยมาก ผักชี กำลังขึ้น อืม เอา เออ ไม่เป็นไรหรอก นี่ โอเค ขวัญเอาแค่นี้พอ พาเพื่อนๆมา เด็ดผัก เอาไปแก้มกินกับ หอยค่ะหอย เมื่อวานขวัญไปโอเรียนทัลมา ไปร้านเอเชียมา ตัวเบาวิวเลยค่ะทุกคน หมด <laughs> ดึงเลย ดึงทั้งราก ถอนทั้งราก ถอนทั้งโคนเลยค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวปีหน้าขวัญว่าขวัญจะย้ายไปปลูกใต้ร่มเงาแล้วค่ะ มันรู้สึกว่าที่มันไปขึ้นที่ใต้ร่มเงาอ่ะ มัน อะไรนะ มันใหญ่ มันใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้มันเกล็นแกรกแกรกเกล็นเกล็นยังไงไม่รู้ ขวัญก็เลยอยากถอนมันออก เพื่อที่จะมันมีพื้นที่หายใจ เนาะ นี่เรามาเก็บพริกกันต่อ เอาไปกิน แกล้ม กับ ไอ้นี่เนาะ พริกเขียวอ่อนๆ อันนี้ขวัญอยากจะเก็บเมล็ดมันไว้นะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ เพราะขวัญไม่มีเมล็ดพันธุ์เลยค่ะ นี่เดี๋ยวขวัญให้เพื่อนๆดูนี่ดีกว่า อันเนี้ยถั่วเนี้ยอร่อยมากทุกคน กินแบบที่มันยังอ่อนๆนะ อร่อยมาก แล้วก็โตเร็วมากค่ะ เนี่ยขวัญเด็ดกินอยู่คนเดียว เอาไปตำส้มตำก็อร่อยค่ะ เยอะเลยค่ะ เอาไปเยอะๆหน่อย <laughs> ดูยอดฟักทองนะ ปีนขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะทุกคน ไม่เป็นไรหรอกโอ๊ย ไอ้ปีนไปอยากจะเลื้อยไปไหนก็เลื้อยไป ปีนี้ไม่สนใจแล้วค่ะ ปีนี้ขวัญไม่สนใจแล้วค่ะสวน อืม อยากจะเลื้อยไปทางไหนก็เลื้อยเนาะ ดู เน่าหมดเลยค่ะทุกคนดู สวน แล้วนี้ขวัญก็เก็บเมล็ดเนี่ยแห้งแล้วเดี๋ยวขวัญจะมาถอน เอาเก็บไว้ปีหน้า ตรงนี้คือขวัญตั้งใจปล่อยค่ะ ให้มันเป็นเอ่อเมล็ดอะไรนะ เมล็ดผักชีเพื่อที่จะไว้เก็บไว้ปลูกปีหน้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นำเข้าเมล็ดผักยากแล้วค่ะ นู่นตรงนั้นข้าวโพดค่ะกำลังงามเลยค่ะข้าวโพด นี่ขวัญพามาตรงนี้ดีกว่า นั่นมะเขือขวัญกำลังออกดอกเลยค่ะ อันนี้เต็มเลยค่ะทุกคน อะไรนะ ฟักทอง ฟักทอง อันตรงนี้เป็นอะไรนะ แตงกวาค่ะ มีแตงกวาติดมานิดนึง ขวัญก็เลยว่าเออไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้มันเลื้อยไป ปีนี้ นี่นี่ก็กำลังออกดอก เดี๋ยวขวัญจะมาเก็บโหระพาค่ะ นี่ เก็บโหระพาไปกินหน่อย อืมหอมมาก อันนี้ก็โหระพาค่ะทุกคน โอ้สวย นี่ เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับหอยค่ะ อันนี้ขวัญยังมีอยู่ในตู้เย็น นู่นๆฟักทองขวัญออกลูกแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ปลูกนะคะ ฟักทองนี่คือเอา เอาลูกที่มันเน่าออกมาค่ะ มาโยนไว้แล้วมันก็ขึ้นมาเองเนาะ อันนี้ก็อะไรนะ แมงลักค่ะ แมงลักสวยๆเลย ขวัญเพิ่งตัดไปเมื่อวัน เมื่อวานซืน เพื่อนมาที่บ้านมากินขนมจีนกัน อืม เดี๋ยวคงจะได้เคลียร์สวนสักวันหนึ่งค่ะทุกคน <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆ สลัด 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 เอาสลัดไปกินด้วยค่ะ วันนี้ก็หักไปเลย เพราะว่ามันเริ่ม แก่แล้วค่ะ นี่ กินอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำหอยกันนะคะ